ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของสวนนะฮะ ที่ทางเข้าของเราก็ ในระยะพอสมควร <laughs> เดินก็เหงื่อซิกๆเลยว่างี้ดีกว่า <laughs> ไม่ถึงขั้นโซกนะ <laughs> ซิกๆก็ข้างในเราก็ร่มรื่นดีนะฮะ เพิ่งปรับปรุงมาได้ปี2ปี3ปีเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จากเดิมที่ ว่างๆเปล่าๆเลยนะฮะ ก็ปลูกต้นไม้ไปอะไรไปก็ทำต้นไม้เพื่อความร่มรื่นไว้ก่อนฮะ อนาคตข้างหน้าจะคิดเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่คือบรรยากาศทั่วไปครับ นี่ก็จุดที่เราตั้งปั๊มไว้อะไรไว้ก็ตรงนี้ไงฮะเนี่ยตั้งปั๊มไว้อะไรไว้ก็สำหรับสูบน้ำ สำหรับปั๊มน้ำแล้วก็บ่อเราก็ ขนาดของเราก็เต็มที่นะฮะบ่อเนี่ยพูดถึง นี่ฮะบรรยากาศยามเช้าเป็นเช้านี่ สถานที่ตั้งปั๊มน้ำ แล้วบ่อเราก็ บ่อก็ความลึกประมาณ5 เมตรนะฮะแล้วก็ความกว้างก็ประมาณเป็นไร่ครับไร่ขุดไว้ น้ำใช้ได้ทั้งปีครับ ชัวร์ เนี่ยก็พยายามที่จะทำถบบ่อไว้เยอะๆฮะขุดสระไว้เยอะๆเลยแล้วก็เอาดินขึ้นมาทำ เนินทำอะไรไว้นี่ก็เป็นพืชมีบริเวณที่เราจะทำเป็นนาไงฮะที่ว่างเปล่าแล้วก็ปลูกกระถินปลูกอะไรทั่วไป ก็พยายามจะทำเป็นนานะฮะเนี่ยบริเวณนี้จะทำเป็นนา ที่อยู่ในกรอบอะไรพวกนั้นก็เป็นทุเรียนครับทุเรียน เพิ่งลงมือปลูกฮะลงมือปลูกกำลังจะหาสูตร ดูแลเขาหน่อยเหมือนกัน ก็โอเคนะฮะติดละแต่ว่ากำลังจะหาสูตรบำรุงเขาหน่อย นี่ก็เป็น ถนนที่เรากำลังทำขึ้น บริเวณด้านขวามือก็จะทำเป็นพื้นที่นา นี่ก็เป็น อีกชุดหนึ่งของพื้นที่นะฮะ แคแดงฮะแคแดงที่เราปลูกเนี่ยเป็นแคแดง เพื่อสร้างความร่มรื่นฮะเนี่ย โตแล้วฮะแคแดงกับ อะไรนะฮะ ไอ้ดอกแดงๆอ่ะ หางนกยุงหางนกยุง เนี่ย ดินที่นี่นะฮะดินที่นี่ผมว่าดินเขานี่อยู่ในเขตและแนวเดียวกับแพะเมืองผีเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนเลยเหมือนได้เลยดินเหมือนแพะเมืองผีเลยน้ำกัดเซาะไม่ลงแข็งมากๆเรายังเก็บไว้เพื่อเป็นสิ่งที่เป็น อีกหน่อยมันต้องเหมือนแพะเมืองผีฮะ <laughs> ที่เป็นเสาเป็นเสาอ่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องการปลูก สำคัญครับปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มรื่น โอเคครับก็ไปดูทางแปลงเกษตรอินทรีย์มั่งเกษตรอินทรีย์ นะฮะ เนี่ยเก็บบรรยากาศอย่างนี้ไว้ผมก็ว่าโอเคนะฮะนี่ ดอกกันเจ้าเลยเห็นไหมฮะ ดูอย่างบวบเนี่ย ดอกกันตึมเลย ก็นี่ก็น่าจะเป็นสายๆนะฮะถึงจะว่าเรื่องน้ำกันเช้าๆเดี๋ยวก็ตักรถเหมือนเดิมผมนะ นี่เดี๋ยวต้องกลับไปข้างนอกเพราะดูข้างในแล้วมันก็ปลอดภัยดีก็โอเคครับไม่มีอะไร เพราะต้องมาสำรวจก่อนเพราะบางทีเรามัวอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะ ไอ้พวก สัตว์นักล่าพวกนี้ก็มากัดไก่มั่งอะไรมั่งแล้วมันก็ไปแล้วมันก็หนีละกัดทิ้งไว้อะฮะดูบรรยากาศโอเคครับบ่อของเราที่เก็บกักน้ำ แล้วก็อาจจะมีเสียงนกเสียงสัตว์เยอะแยะนะฮะเนี่ยผมนึกบอกว่าอย่าไปเผลอคิดนะว่าเป็น เฮ้ยมันสวนนกเปล่าวะไม่ใช่นะฮะ นกก็เยอะนะผมก่อนที่จะเข้ามาเมื่อกี้นะ ลักษณะของมันคือเขาก็หากินด้วยไงฮะเราก็ เห็นวิ่งกันพลาดเนี่ยนะฮะตามพื้นอะไรพวกนี้เราก็ไม่ยุ่งกับเขานะฮะไม่ทำร้ายเขา เพียงแต่เขาอยู่กับเราแบบว่า happy อะเนาะ เนี่ย เราฟังเสียงต่างๆนานาไปก็ดีแล้ว ก็วางมุมกล้องไว้ให้ดูว่าเห็นไหมฮะแดดเริ่มออกก็เป็นอานิสงส์ของสัตว์ผมบอกละ จะได้อบอุ่นไงฮะลูกเจี๊ยบอะไรพวกนี้ก็อุ่นเริ่มอุ่นกันละ แดดเริ่มมาละก็โอเคครับ ก็ ขยับขยายออกไปหลายภาพหลายมุมให้ลูกให้เต้าได้ดูบางทีอาจจะชอบมุมพวกนี้มั่งก็ได้ไงอาจจะชอบมุมชอบภาพไม่รู้นะฮะเนี่ยคุณก็เอาไป วิเคราะห์ดูแล้วกัน เนี่ยมุมนานๆทีก็จะมาเห็นภาพของบ่อน้ำเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะเนาะ เนี่ยเสาไฟฟ้าแรงสูงสะท้อนในน้ำเนี่ย <laughs> โอเคครับ